ครับ ก็สวัสดีครับมื้อนี้เสียงหน่อยคนเลี้ยงวัวครับก็จะ มาพาชมบรรยากาศเขายามแลงนำกันครับ กะมาย่างไปบอกกันไปครับ เพราะว่า มื้อนี้เป็นมื้อดีครับ กะเฮ็ด YouTube มาก็ครบ2 ปีเต็มครับ 2 ปีเต็มละครับ วันที่ 20 กรกฎาคมก็ครบ2 ปีเต็ม กะมาเว้าเรื่อง YouTube กันครับ ช่วงนี้กะ เป็น ช่วงหน้าฝนครับ บางเทื่อก็ตอบคอมเมนต์ได้ช้าเพราะหยังครับ ลงมาหน้ากะฟ้าฝนตกแน่ฟ้าฮ้องฝนตกแน่ก็เปิด สัญญาณบ่ได้ก็ต้องปิดครับ กลับเมือบ้านก็ฝนตกบางเทื่อก็ มันกับช่วงนี้ก็เลยตอบได้ช้านะครับ สัญญาณก็บ่ค่อยดีครับตอนนี้ลงมาหน้าสัญญาณก็บ่ค่อยดีก็ บ่ค่อย ได้ตอบ ได้เต็มที่ครับ ก็ผู้ใดที่ยังบ่ได้ไปหา หรือว่าจั่งใดก็ ไปตอบคอมเมนต์เขาไปเยี่ยมชมบ้านกันทุกท่นคนล่ะครับ ก็ครบ2 ปีแล้วครับ ที่เฮ็ดมากะ เป็นกำลังใจให้มือใหม่ครับ เพื่อนๆทุกคนที่ผ่าน กดแล้วกะแสดงความยินดีนำทุกคนครับ กะเฮ็ดต่อไปครับ เป็นเงินสะสมครับมือละเล็กมือละน้อยครับ ก็ได้รับละสองรอบแล้วล่ะครับถึงเฮ็ดไม่ได้เพิ่งจะได้รับสองรอบครับรอบสามยอดก็ยังบ่ถึงอยู่ครับ ก็เก็บไปเรื่อยๆครับ ก็เป็นกำลังใจให้หมู่ทุกคนนะครับเด้อที่เข้ามา YouTube นี่ครับกะ เฮาจะบ่ต้องว่าจะจริงจังอีหยังมากมายครับก็เฮ็ดเวลาว่างเฮามีเฮาก็มาเฮ็ดครับ แชร์ความรู้ที่เฮามีครับมันจะได้ประโยชน์แก่ผู้ที่เขาเข้ามารับชมครับ คลิปเฮาก็จะมีคนเบิ่งหลายๆครับแต่เป็นคลิปเกี่ยวกับความรู้ มันก็จะมีคนเข้ามาติดตามหลายครับ ครับ ก็บ่มีหยังหลายครับมื้อนี้ก็ พามาชมบรรยากาศยามแลงหลังจากที่ฝนตกมื้อนั้นครับน้ำก็หลายแล้วครับเขาก็เริ่มงามแล้วครับ เขาก็เริ่มงามแล้วพระอาทิตย์ก็กำลังจะตกดินแล้วครับเบิ่งครับ เบิ่งครับนู่นพระอาทิตย์ครับ พระอาทิตย์ก็จะตกดินแล้วครับ สมุนกระยางน้ำลายครับ ครับกะบ่มีหยังหลายครับกับเป็นกำลังใจให้ เพื่อนๆทุกคนหมู่ๆทุกคนครับที่มาเฮ็ด YouTube นำกันนี่ครับ กะสู้ๆไปนำกันครับ ก็ครบรอบ2 ปีนี้ก็จะฝากเพลงสักเพลงครับเป็นกำลังใจให้กันและกัน ครับ สักเพลงสั้นๆครับ เจ็บก็ทน ช้ำก็จะทน รักเธอจนไม่มีหัวใจให้ใคร ก็อย่างที่รู้เธอมีคู่ใจ ฉันก็ยังวุ่นวายปักใจหลงไหลในเธอ หลอกทำไม รักฉันทำไม ทั้งที่ใจเธอมีเขาเป็นคนครอง อย่าบอกว่าเธอ รักฉันเพียงเธออยากลอง ได้ดังใจปองกับมองข้ามไป เกลียดเธอยิ่งนักที่หลอกฉัน เกลียดนักมาหลอกกัน เธอทำกับฉัน เก็บช้ำอย่าบอกใคร รักก็สุดรัก ไม่อยากรุนแรงไป เพราะใจไม่เข้มแข็งพอ ทั้งรักและ ทั้งเกลียด สุมแน่นใน หัวใจ สุด ช้ำ ครับ ก็ครบรอบ2 ปีครับ ก็ฝากขอบคุณหมู่ๆทุกคนครับที่เข้ามาเป็นกำลังใจยังบ่ลืมกันครับ ครับก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ซึ่งหน่อยคนเลี้ยงวันนั้นด้วยครับเด้อเผื่อมีคลิปใหม่ๆครับเสนอมีประโยชน์และสาระให้พ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาได้เบิ่งต่อไปครับสำหรับมื้อนี้เอาไว้ซ้ำนี่ล่ะครับพบกันคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ ครับ